สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่greanplay dota นะฮะสำหรับ 2 episode ก่อนหน้านี้ผมอ่านชื่อเป็น .a ต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆอ่านว่า Dota นะครับ สำหรับในวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า Ember Spirit ฮะ ฮีโร่นี้นี่เป็นฮีโร่ที่ผมชอบที่สุดเลยครับ ในโหมด Overthrow ฮะ เหมือนเดิมครับสำหรับไอเทมเริ่มเกมครับ บูทกับ stick ครับผม ต้นเกมสำหรับตัวนี้นี่ damage เรายังน้อยครับ เพราะฉะนั้นเรารอลาดเอาจังหวะสุดท้ายเอาครับ ส่วนการอัพ skill นะครับสำหรับในโหมด Overthrow นี่จะอัพ 2 นำก่อนนะฮะ เพราะว่า skill 2 มัน cooldown นานครับ แล้วก็เหมาะมากสำหรับในโหมดนี้ครับ ส่วน skill ที่อัพตามก็คือ skill 1ครับ ส่วน 3 นี่ก็แล้วแต่ครับว่าจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ แต่ที่ผมเลือกอัพ 1 กับ 2 ก็เพราะว่า เอามาแชปแชปแชปแล้วก็จับเอาครับ ส่วน 3 เราไม่ได้เข้าวงปะทะอยู่แล้วครับ เรารอแชปแชปอยู่ข้างนอกเอาครับ จึงไม่จำเป็นต้องอัพครับ
Flame lights the way. Harmony must be earned.
ก็ตอนนี้เรามี skill ulti แล้วนะครับ ผมอัพมาไว้ double damage นี่ rune ดีเลยนะครับสำหรับตัวฮีโร่ Ember Spirit ฮะ โอ้โห ผมโดน 5 วิครับ ไม่น่ารอดครับ
Fire season is over. Who's that scorching fellow? What must be discovered?
ยิงกัน3ต่อซะหน่อยครับ ต่อซะหน่อย
Fear not the forest. Let weakness become strength. Your place, ignite the flame. Drink deep, you are no. Disbonded, you and I.
นะครับ วางล่างไว้ที่บ้านครับ เกิดอะไรขึ้นกลับมาอย่างเดียวครับ
Battle fury, be well, be swift. The stalwart flame flickers.
Behold my searing Destiny awaits.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะกี้แวบๆเหมือนซูจะตาย ตามครับตาม เรียบร้อย หนีครับหนีวิ่งวิ่ง
It must be. Behold my searing chains.
โอ้โห โดนเนโคโพสนี่กินข้าวรอได้เลยครับ เกิดนานเหมือนกันนะครับ Overthrow รู้สึกจะบวกเพิ่มไปอีก 20 วินะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด Enchant ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ผมเกลียดมากครับใน Overthrow ตีไม่ได้ตีครับ กว่าจะตีนี่หนืดมากฮะ
Fear not the wind. This has you have been schooled. No path.
สำหรับไอเทมชิ้นต่อไปหลังจากได้ Battle Fury นะฮะ เรียบร้อยฮะ อุ้ย ไล่ครับตามครับ
Be ensnared.
เรียบร้อยฮะ ก็สำหรับไอเทม สำหรับตัวนี้นะครับ damage อย่างเดียวเลยครับในโหมดนี้ฮะ พวกคริ sniper เศษ มิลาน่าต่อ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ มันมีเขียวครับ มันมีเขียว ก็ตะกี้ที่ผมพูดค้างไว้นะครับ สำหรับไอเทมชิ้นต่อไปก็เป็นพวก damage ครับ อย่าง Critical Monkey King Bar ก็ได้ครับ หรือว่าจะออกเป็น DY ก็ดีครับ หลังจากมีพวกนี้ครับ เอ้ย อู้ กด skill 1พลาดครับ ตะกี้ถ้าจับโดนได้ครับ เสียดายครับตะกี้ กดพลาด ผมกดพลาดเองฮะอย่างนี้ โอ้โห5 วิครับ กลับรัวๆครับ โอ้โห เนี่ยครับ ข้อดีของการมีร่างไว้ที่บ้านครับ คือทำให้เรากล้าเล่นได้ครับ กล้าเข้าหรือกล้าอะไรพวกนี้ได้ครับ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเรากดกลับบ้านอย่างเดียวครับ
Without end.
อยู่กันเป็นหมู่อย่างนี้ที่ผมชอบฮะ ตอนนี้ผมมีคี2อันแล้วนะครับ damage ก็ค่อนข้างหนักอยู่ฮะ เนี่ยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ1อ๋อ แล้วก็การอัพครั้งต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา skill 1 skill 2 และ skill 3 เราอัพเต็มแล้วนะครับ มาเพิ่มเป็น stat ก็ได้ครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ ulti ในการทำ อุ้ย อุ้ย เอาโอ้โห กดแล้วยังไม่รอดครับ Ethereal Blade ตามมาถึงบ้านเลยครับ <laughs> ก็สำหรับการอัพนะครับ หลังจากที่ skill 1 skill 2 และ skill 3 เต็มนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอัพ ulti ก็ได้ครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ damage จาก ulti เข้ามาครับ ก็ไปอัพลงที่ stat ก็ได้ครับ ได้ damage และเลือดเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
My image steps forth.
ตอนนี้ฮีโร่ที่เราต้องกลัวนะครับในเกมนี้ก็มี PA และแน่นอนตัวหนึ่งครับ เพราะว่า ถ้ามัน โดดเข้ามาตีผมได้แล้วติดคลินี่ผมมีสิทธิ์หายในช็อตเดียวเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ลีน่านี่ขนมเลยครับ
The chained in searing
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยครับที่ผมบอกครับ <laughs> ทีเดียวเท่านั้นครับ ถ้าติดนิดบรรลัยครับ
Forward, friend. The way is clear. Balance in all things. From knowledge, you must train harder. Harmony must be earned. You and I. Fear not the forest.
โอ้ PA อุ้ย โอ้โห เนี่ยครับ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะ อยู่ใกล้ในระยะทำการของ PA ได้นะครับ จากที่เห็นเมื่อกี้นะครับ 2 ครั้งแล้วนะครับ ติดคีเมื่อไหร่บรรลัยครับ เพราะทีเดียวเท่านั้นครับ ขอแค่ทีเดียวครับ เพราะตัวผมนี่ถือว่าเลือดไม่เยอะนะครับ ไม่ถึง 2,000 นะ
This flame is for the road is endless. Hurry to the fray. Flame lights the way. Be ensnared in fire. All paths find serenity. All action is reaction.
เฮ้ยลุมเข้ามาอย่างนี้ลุมครับลุมกระทืบ เหมือนจะกดอติช้าไปนะฮะ
Wrapped in
โอ้โห เนี่ยครับ 3 ครั้งแล้วนะครับ PA อย่าให้มันบิงถึงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไนหลงฝูง จัดการครับ
Through. Strike, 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 strike.
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มี DY แล้วนะครับ ต้อง save หน่อยครับ คอยระวัง PA หน่อยครับ เอ้ยเอ้ยฟันแล้วถอยครับ ฟันแล้วถอย อย่าไปสู้ฮะ เอ้ยเอ้ยอุ้ยเต็มเต็ม ลีน่าไม่ตายครับตะกี้ ขาดนิดเดียวครับ เรียบร้อยฮะ ลีน่า
Looks like it's gonna be a scorcher.
เรียบร้อยครับ ก็เป็นทีมผมนะฮะ ที่ได้ชัยชนะไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปนี้ของ Ember Spirit นะครับ ก็ถ้าชอบหรือสนใจกดติดตาม Subscribe ด้านล่างด้วยครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ